เมื่อก้าวสู่ย่านการค้า ไม่ว่าใครล้วนสัมผัสได้กับบรรยากาศที่สุดแสนจะคึกคัก
สวัสดีค่ะทานอะไรดี
เสียงสนทนาซื้อขาย การจับจ่ายสินค้า เป็นสีสันหนึ่งแห่งวิถีการดำเนินชีวิตที่ต่างกันไป แต่ไม่ว่าใครจะทำอาชีพอะไร ต่างคนต่างมุ่งหวังไปสู่เป้าหมายแห่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งสิ้น
ขีดละยี่สิบอร่อยแวะชิมก่อนได้นะคะ ทานอะไรไหมคะขีดละยี่สิบอร่อยอร่อยค่ะ
กัลยาณมิตรสุมิตรานาคดี บัณฑิตเกียรตินิยมจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้มีความสามารถและมีหัวใจที่มุ่งมั่นที่จะก้าวไปสู่ชีวิตที่รุ่งเรือง เธอจึงผันตัวเองจากพนักงานบริษัทมาสู่ความท้าทายใหม่ของชีวิต ด้วยการประกอบอาชีพค้าขาย อาชีพอิสระที่สามารถสร้างรายได้และผลกำไรอย่างงดงาม หากแต่ต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อ แรงกายและแรงใจ เธอจึงหนักเอาเบาสู้ ทำงานแข่งกับเวลา ขยัน อดทน เพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายคือความสำเร็จในชีวิต
พี่พี่ชื่อสุมิตราค่ะพี่ปี่นะคะพี่เป็นแม่ค้าขายผลไม้หยีค่ะขายบ๊วยมีห้าสิบสองอย่างขายตามตลาดนัดออฟฟิศนะคะ วัน ห้าวันคือจันทร์ถึงศุกร์
วันนี้จะไปขายสีลมซอยสิบจริงๆที่สีลมซอยสิบเนี่ยให้ตั้งร้านตอนสิบโมงนะแต่ว่าเราต้องเผื่อเวลารถติดด้วยวันนี้รถติดไม่รู้ว่าจะสายหรือเปล่าด้วยเนี่ย
โดยปกติแล้วเนี่ยตื่นสายสุดของพี่ก็คือตีสี่นะ แล้วก็จะต้องรีบขนของซึ่งของพี่เนี่ยหนักมากเลยกล่องลังหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าสี่สิบกิโลยกขึ้นรถเนี่ยห้าหกลังแล้วก็พอไปถึงที่ขายของอ่ะจะต้องเร่งรีบขนของลงจากรถของเราเพื่อที่จะเอารถไปจอดแล้วรถคันอื่นๆนะเขาจะต้องเทียบเข้ามาเพื่อที่จะเอาของลงล็อกเขาเหมือนกัน พอขายพอขายเสร็จอ่ะพี่ก็ต้องเก็บร้านคนเดียวซึ่งมันจะต้องบางทีพี่ก็ทำความสะอาดกล่องตรงนั้นเลย บางอย่างก็ต้องจำเอาว่าของอันไหนที่จะต้องมาเติมถ้าวันไหนขายดีต้องยกลงจากรถทั้งหมดเลยแล้วก็ต้องเอามาทำความสะอาดทั้งหมดบางวันฝนตกนี่ต้องมานั่งเช็ดกล่องใหม่ทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เอาของใส่ลังไว้รอไว้เนี่ยคลุมผ้าทิ้งไว้แล้วเราก็ต้องไปเอารถนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเอารถตรงจุดจอดรถแล้วค่อยขับมาจอดเทียบแล้วแล้วยกของขึ้นรถเองคนเดียวอีกเหมือนเดิมอะค่ะแล้วค่อยไปซื้อของที่ตลาดไทยซึ่งมันก็ไกลมากกว่าจะซื้อของเสร็จซื้อหลายร้านด้วยค่ะเพราะว่าของแต่ละอย่างเนี่ยเขามีเหมือนกันแต่ว่ามันอร่อยแตกต่างกันเราเลือกของว่าเออของร้านเนี้ยมีอันเนี้ยอร่อยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ต้องไปซื้ออีกร้านหนึ่งกว่าจะกว่าจะได้ของครบจำนวนที่เราขายอยู่เนี่ยก็ใช้เวลากว่าจะเสร็จจากตรงนั้นก็เกือบทุ่มหนึ่งอะกว่าจะกลับมาถึงบ้านก็สามทุ่ม แต่จะต้องมายกของลงจากรถ แล้วก็มาเตรียมของลงกล่องทำความสะอาดกล่องอีกกว่าจะได้นอนก็สี่ห้าทุ่มอะค่ะบางวันเนี่ยถ้าวันไหนที่พี่จะต้องเตรียมมะขามเยอะๆจะต้องมานั่งผ่าเม็ดมะขามต้องมานั่งตัดแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่จะยิ่งเหนื่อยมากเลยเพราะวันนั้นอาจจะเป็นวันที่พี่จะต้องนอนถึงตีสองเลยด้วยซ้ำต้องทำมะขามแล้วก็เอามาตากแดดไว้ให้มันแห้งแล้วก็เอามาคลุกตอนเช้าอย่างเงี้ยค่ะ
แม้จะเหนื่อยจากการงานจนแทบไม่มีเวลาได้หยุดพัก และจากต้นทุนชีวิตที่แตกต่าง จนอาจดูเหมือนจะมีน้อยกว่าใคร แต่กัลยาณมิตรสุมิตรานาคดี ไม่เคยละทิ้งความดี ไม่เคยละทิ้งหน้าที่สำคัญของชาวพุทธ และนี่คือสิ่งที่นำพาชีวิตของเธอให้ได้พบกับจุดเปลี่ยน
พี่เริ่มเข้าวัดมาเมื่อปีสี่เจ็ด แต่ว่าตอนนั้นนะพี่พี่ไม่พี่ไม่ได้อยู่ในบุญสักเท่าไหร่หรอกค่ะพี่ไปวัดไปก็ไปแป๊บเดียวสมาธิก็ไม่ค่อยได้นั่งทำบุญก็ทำไม่ได้ไม่ได้ทำเต็มที่อะค่ะทำให้ไม่ให้ตกบุญแค่นั้นเองแต่ว่า หลังจาก เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยค่ะพี่ได้ขึ้นรถเป็นเป็นรถบัสของจุดออกรถหนองแขมนะคะพอพี่ขึ้นรถที่จุดออกรถหนองแขมอะค่ะได้สักประมาณ สามสี่ เดือนผู้นำรถเขาก็ถามพี่ว่าพี่จะขึ้นรถทุกวันอาทิตย์ไหมพี่ก็เลยบอกว่าได้ค่ะเขาก็เลย ชวนให้พี่เป็น ผู้นำสวดมนต์ บนรถแล้วก็พอหลังจากที่พี่ได้จับไมโครโฟนแล้วพี่ก็นอกจากนำสวดมนต์แล้วพี่ก็เลยพูดเรื่องบุญด้วยชักชวนคนอื่นได้ทำบุญด้วยค่ะจากการที่เราได้มีโอกาสเล่าธรรมะให้สาธุชนบนรถฟังเนี่ยมันก็ทำให้พี่ได้เข้าใจธรรมะมากขึ้นแล้วก็ใจพี่ก็จดจ่อที่จะฟังธรรมะจากพระอาจารย์ใน ดี เอ็ม ซี ทุกๆวันเมื่อได้ดู ดี เอ็ม ซี ทุกวันได้ดู ดี เอ็ม ซี บ่อยๆจากที่ใจก็คิดว่าตอนแรกๆเนี่ยใจคิดว่าจะเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้สาธุชนบนรถฟังมันก็ทำให้พี่ ได้ได้รู้ธรรมะแล้วก็ได้เข้าใจเรื่องอานุภาพของบุญอานุภาพของหลวงปู่ แล้วก็ได้เข้าใจว่า เราเกิดมาเพื่ออะไรเราจะต้องทำอะไรต่อไปเนี่ยค่ะ
ด้วยความเชื่อมั่นในคำสอนของมหาปูชนียาจารย์อย่างสุดหัวใจ และเปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมาร จึงบันดาลความมหัศจรรย์แห่งบุญให้เธอได้สัมผัส และยิ่งเพิ่มศรัทธาอย่างไม่มีวันหมดสิ้นไปจากใจ
จริงๆแล้วพี่ขายไอ้พวกผลไม้หยีเนี่ยมาตั้ง สามสี่ ปีแล้วอะค่ะยอดขายก็ไม่เคยได้เท่านี้เลยแต่พอพี่เริ่มสัมมาอรหังแล้วก็เริ่มอธิษฐานหลวงปู่เริ่มเริ่มตั้งใจว่า เงินที่หามาได้เนี่ยจะเอามาหล่อทองหลวงปู่ให้สำเร็จให้ได้เนี่ย ยอดขายพี่เพิ่มขึ้นเป็นอัศจรรย์ในทุกทุกที่เป็นหลายๆเท่าด้วยนะคะไม่ใช่แค่สองเท่านะซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยยอดขายมันน้อยกว่านี้มากแล้วลูกค้าก็เป็นกลุ่มเดิมๆที่ขายพี่ก็ไป ที่เดิมด้วยอะค่ะที่เดิมทุกอาทิตย์ในแต่ละวันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ยอดขายมันเพิ่มขึ้นมากก็ตักขายขีดละยี่สิบบาท วันที่ขายดีเนี่ยพี่จะไม่มีโอกาสเงยหน้ามองลูกค้าเลยได้แค่ฟังได้ใช้หูฟังว่าเออคนไหนสั่งอะไรแค่นั้นเองพี่ก็บอกลูกค้าแบบหน้ายิ้มๆนะนะว่าพี่ไม่รู้ว่าใครสั่งพี่ฟังแต่เสียงให้สั่งได้เลยชิมแล้วก็บอกได้เลยว่าจะเอาอะไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะบางตลาดเนี่ยมีลูกค้ามายืนรอพี่เลยนะยืนรอเพื่อซื้อของพี่นะคะแล้วก็ตอบว่าว่าทำไมมาช้าจังเลยพี่ก็ตอบว่า พี่ไปขายตอนเช้าที่ท่าน้ำคลองสานมาก่อนโอเคลูกค้าลูกค้าเข้าใจแล้วก็พี่ก็สงสัยเหมือนกันค่ะว่าแต่ละคนเนี่ยจากที่เขาเคยซื้อของเราน้อยๆเขาก็ซื้อเยอะขึ้นแล้วก็เขาไปบอกเพื่อนไปรับออเดอร์มาจากเพื่อนมาเพื่อนฝากซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาซื้อเราเยอะขึ้น แล้วก็ชมว่าของของเราเนี่ยทำไมอร่อยกว่าที่อื่นๆแล้วก็ถามเราว่า ปกติไปขายที่ไหนวันไหนอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะตามไปซื้อซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย เมื่อก่อนเนี้ยพี่ ขายวันทั้งขายทุกวันเลยด้วยค่ะเสาร์อาทิตย์พี่ก็ขายวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่จะลงตลาดกับข้าวตอนเย็นซึ่งพอเวลาขายแล้วอะยอดขายก็แค่ได้นิดเดียวเองอะค่ะถ้า ถ้าถ้าเทียบกับตอนนี้นะคะพี่ก็เลยตัดสินใจว่าวันอาทิตย์เนี่ยเอาวันเอาเป็นวันที่เราไปสั่งสมบุญที่วัดจะดีกว่าหลังจากที่เราตั้งใจว่าวันอาทิตย์เป็นวันหยุดของเราไม่ไปขายของแล้วแล้วเราก็ไปสั่งสมบุญที่วัดเนี่ยยอดขายในวันอื่นๆในวันธรรมดาตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยมันเพิ่มมากขึ้นเป็นอัศจรรย์เลยอะค่ะมันมาชดเชยวันเสาร์อาทิตย์ที่พี่ไม่ได้ขายด้วยพี่คิดว่าที่ยอดขายมันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดเนี้ยเพราะว่าพี่สัมมาอรหังตลอดเวลาแล้วก็นึกถึงหลวงปู่อยู่ตลอดเวลาแน่ๆเลยอะค่ะ
ด้วยหวังให้ชีวิตหลุดพ้นจากความยากลำบากและก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าที่เคยเป็น กัลยาณมิตรสุมิตรานาคดีจึงทำงานอย่างหนัก แม้ต้องสู้ตรากตรำเพียงลำพังเพื่อแลกกับรายได้จากการขายผลไม้อบแห้งด้วยราคาเริ่มต้นเพียงขีดละ ยี่สิบ บาท แต่เพราะมีใจมุ่งมั่นที่ต้องการสร้างผังสำเร็จทุกอย่างให้เกิดขึ้นกับชีวิต เธอจึงทุ่มสุดกำลังในการให้โอกาสตนเองที่จะได้เชื่อมสายบุญสายสมบัติตามติดและติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม
ตอนแรกเนี่ยพี่เริ่มเอาไปถวายเนี่ยแสนเดียวนะคะแล้วพี่ก็ตั้งเป้าไว้ว่า หล่อหลวงปู่คราวเนี้ยพี่ต้องทำให้ได้สามแสนแน่แล้วก็ ตอนนั้นนะคิดคำนวณไว้เลยว่าทั้งปีเนี่ยจากเดือนนี้จนถึงเดือนนี้เนี่ย แม่ค้าบ๊วยอย่างพี่เนี่ย หาได้เต็มที่ที่สูงที่สุดเลยคงได้ราวๆสามแสนนี่แหละพี่ตั้งใจหล่อหลวงปู่ให้ได้สามแสนให้ได้เลย แต่ว่าพอพี่ถวายไปเรื่อยๆแต่ละเดือนแต่ละเดือนพี่เอาไปถวายเดือนละแสนแสนบางเดือนพี่ถวายได้ถึงสองแสนบางเดือนถวายได้หนึ่งแสนแล้ว ตอนนั้นมีพี่มีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ยทำไมยอดขายมันถึงได้เพิ่มมากขึ้นมากขนาดนี้พอมันครบสามแสนแล้วพี่ก็เลยตั้งเป้าหมายว่าเอาห้าแสนแล้วกัน แล้วพี่ก็ถวายไปอีกเรื่อยๆมันก็ครบห้าแสนจริงๆแต่พอห้าแสนแล้วยังไม่ถึงวันหล่อหลวงปู่เลยอะค่ะพี่ได้ห้าแสนแล้วพี่ก็เลยขยายเป้าของตัวเองใหม่ว่า เอาหนึ่งกิโลทองเลยแล้วกันจนทุกคนตกใจว่าขายบ๊วยขีดละยี่สิบเนี่ยนะ สามารถทำบุญได้มากขนาดนี้ แล้วพอพี่ถึง ห้าแสนเขาก็ยิ่งตกใจกันใหญ่เลยเฮ้ยมันขายดีขนาดนี้เลยเหรอพี่ก็เลยบอกว่าก็สัมมาอรหังอะค่ะแล้วก็ขยายใจขยายเป้าของเราให้ ใหญ่ๆเยอะๆเข้าไว้ให้กว้างเข้าไว้แล้วก็พี่ต้องทำได้แน่ๆเพราะพี่เชื่อมั่นในอานุภาพของหลวงปู่แล้วหลวงพ่อบอกว่า ทุกอย่างสำเร็จที่ใจหลังจากนั้นพี่ก็มุ่งมั่นตลอดแล้วก็อยู่ในบุญของพี่ตลอดนึกถึงบุญที่พี่ทำมาแล้วแล้วพี่ก็สัมมาอรหังตลอดเวลาไปขายของพี่ก็นึกถึงหล่อทองหลวงปู่หล่อทองหลวงปู่อย่างเงี้ยอยู่ตลอดเลยอะค่ะ ก็เลยขายดีทุกวันแล้วก็มีปัจจัยไปถวายหลวงพ่อในทุกเดือนด้วยอะค่ะ คือพี่ก็ดูจาก ดี เอ็ม ซี เนี่ยพี่ก็เห็นแล้วว่าอานุภาพหลวงปู่เนี่ยนับประมาณไม่ได้แล้วก็หลวงพ่อก็บอกอยู่เสมอเลยว่าย้ำอยู่เสมอเลยว่าหลวงปู่อ่ะเป็นแหล่งบุญแท้ๆถ้าให้ทำกับทำบุญกับหลวงปู่เนี่ยจะได้บุญมากมายมหาศาลนับประมาณไม่ได้เลย แล้วก็บุญจะส่งผลเร็วแรงเป็นอัศจรรย์แล้วจากที่พี่ถวายทองถวายปัจจัยหล่อทองหลวงปู่มาตั้งแต่ต้นเนี่ยบุญก็ส่งผลกับพี่จริงๆทำให้พี่ขายของดีขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าพี่ทำบุญกับหลวงปู่องค์ที่เจ็ดแล้วพี่อธิษฐานเนี่ยพี่ก็มั่นใจเลยว่าพี่ต้องสำเร็จทุกอย่างแน่ๆ
กว่าจะได้ทรัพย์มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์นั้น ต้องใช้ความขยัน ภาคเพียร อดทน และอดออม แต่เพราะพิจารณาเห็นถึงความไม่แน่นอนของชีวิต เธอจึงตัดสินใจเปลี่ยนทรัพย์ที่ได้มาจากความเหนื่อยยาก แปรเปลี่ยนเป็นบุญ ด้วยตระหนักดีว่า บุญเท่านั้นคือหลักประกันที่สำคัญที่สุดของชีวิต
พี่เคยคิดพี่เคยคิดว่าพี่จะเก็บเงินไว้เหมือนกันแหละ กะว่าเออเดี๋ยวบั้นปลายชีวิตอะถ้ามีเงินสักห้าแสนเงี้ยเราเก็บไว้ซื้อสลากออมสินอาจจะมีโอกาสถูกหรือไม่ถูกก็ยังได้เงินคืนเอามาใช้ในชีวิตบั้นปลายของเราก็ได้แต่ว่า พอพี่ดูเพื่อนรอบข้างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือเพื่อนคนที่เรารู้จักอะ บางวันเราก็เจอเรื่องที่เขาเรื่องน่าสลดใจบางทีญาติคนนั้นตายละบางทีเพื่อนคนที่เรารู้จัก ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลยก็ประสบอุบัติเหตุตายแล้วก็พี่ก็เห็นแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐีหรือว่าเป็นเป็นเพื่อนคนที่พี่รู้จักอะมีเงินเก็บไว้เยอะๆก็จริงถึงเวลาที่เขาตายแล้วอะเขาก็ เงินเขาก็ยังอยู่ที่เดิมอะเขาก็เอาไปไม่ได้แล้วเขาก็ไม่มีบุญติดตัวไปด้วยพ่อพี่ชอบบอกว่าเก็บเงินไว้บ้างจะได้ไว้ใช้ตอนแก่ แต่พี่ไม่มั่นใจคือพี่เห็นพี่ชายพี่พี่ชายพี่ก็ตายแล้วตอนอายุแค่สี่สิบกว่าๆเองพี่สาวพี่ก็ตายตอนอายุแค่สามสิบกว่าเองเขาไม่ได้อยู่แก่เลยสักคนหนึ่งพี่ก็ไม่มั่นใจเลยว่าพรุ่งนี้จะมีสำหรับพี่อีกไหมพี่จะยังมีชีวิตอยู่ไหมแล้วพี่จะได้อยู่แก่จริงไหม แล้ว ถ้าพี่ตายแล้วใครจะทำบุญให้พี่อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ทำบุญในวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะมีโอกาสได้ทำไหม แล้วครั้งเนี้ยมีบุญใหญ่มาถึงเราแล้วเป็นโอกาสของเราแล้วทำไมเราถึงไม่ทำ พี่ก็เลย ทุ่มเต็มที่อ่ะ พี่ตั้งใจเลยว่า องค์ที่เจ็ดสำเร็จทุกอย่างอ่ะพี่จะทำของพี่สุดกำลัง หลวงพ่อตอกย้ำอยู่เสมอเลยว่าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยบุญ ที่เราจน ที่เราจนอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะว่า เราทำทานมาน้อย พี่ก็เลยไม่อยากจนมาอีกไม่อยากจนอีกเลยไม่อยากพบกับความจนอีกเลยทุกวันนี้พี่เหนื่อยนะพี่ก็รู้ว่าพี่ขายของแต่ละวันเนี่ยพี่ต้องตื่นแต่เช้ายกของก็หนักขายของก็เหนื่อยตักขีดละยี่สิบเนี่ยกว่ามันจะได้ตังค์แต่ละบาทกว่าจะได้กำไรขีดหนึ่งหกเจ็ดบาทเนี่ยกว่าจะรวบรวมเงินมาได้ในแต่ละในแต่ละวันเนี่ย มันก็ยากลำบากมากเลยสำหรับพี่อะ แต่ในความรู้สึกพี่ว่า พี่ไม่อยากกลับไปจนอีกแล้วอะพี่ก็เลย ตั้งใจทำบุญอย่างเต็มที่เต็มกำลังของพี่อะค่ะเอาชีวิตเป็นเดิมพัน ไม่สบาย ต่อให้ต่อให้ไม่สบายนะแต่พี่ยังลุกไหวเงี้ยพี่ยังยกของไหวพี่ก็ไปนะได้บ้างได้น้อยพี่ก็ไปฝนตกพี่ก็ไป ถือว่า ตรงเนี้ยพี่จะทำเพื่อเอาไปสร้างบุญแล้วพี่จะรื้อผังจนของพี่ให้ได้
แม้จะเป็นเพียงแม่ค้าตลาดนัดธรรมดาคนหนึ่งที่มีรายได้จากผลกำไรเพียงเล็กน้อย ซึ่งมาจากการขายผลไม้อบแห้งในราคาเริ่มต้นเพียงหลักสิบ ถึงจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสักแค่ไหน แต่ใจของเธอก็ยังคงมุ่งมั่นสั่งสมบุญด้วยการขยายใจให้กว้างที่สุดเพื่อเปิดรับบุญใหญ่อย่างไม่มีข้อแม้และเงื่อนไข เธอจึงเก็บเล็กผสมน้อย จากสิบเป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสน จากน้ำพักน้ำแรงที่แข็งขัน จนกลั่นกลายเป็นบุญใหญ่ที่ปลื้มล้นสุดหัวใจ
พี่ภูมิใจนะแม่ค้าบ๊วยอย่างพี่ ขายของได้ขีดละยี่สิบบาทเหนื่อยเหนื่อย ปลื้มใจตลอดว่าเออแม่ค้าบ๊วยอย่างพี่เนี่ยแม่ค้าตัวเล็กๆอย่างพี่เนี่ยยังสามารถสร้างบุญใหญ่ได้ขนาดนี้อ่ะพี่เองก็อยากให้คน คนอื่นๆนะคะที่ ที่ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะหล่อหลวงปู่หรือตัดสินใจทำไปแล้วบางส่วนอยากให้ ให้อยากอยากให้ลองทบทวนถึงบุญนี้ใหม่นะคะบุญนี้เป็นบุญใหญ่เป็นบุญสำคัญแล้วก็หลวงปู่องค์ที่เจ็ด หล่อหลวงปู่องค์ที่เจ็ดสำเร็จทุกอย่างจริงๆอย่าพลาดนะคะ โอกาสที่เราจะได้ทำบุญใหญ่ๆแบบนี้ มาถึงเราแล้วนะคะ หล่อทองหลวงปู่องค์ที่เจ็ดสำเร็จทุกอย่าง สำเร็จทุกอย่างนะคะไม่มีข้อยกเว้นคำว่าสำเร็จทุกอย่างนี่คือสำเร็จทุกอย่างจริงๆถ้าใครอยากสำเร็จทุกอย่างต้องมาหล่อทองหลวงปู่นะคะใครที่ยังเก็บใครที่ยังมีอยู่ใครที่ยังยั้งเอาไว้อยู่เนี่ยนะคะ ให้รีบเอามาหล่อหลวงปู่ด้วยกันเถอะนะคะแม่ค้าบ๊วยขายขีดละยี่สิบบาทอย่างพี่ยังทำได้เลยแล้ววันที่สิบตุลาเรามาปลื้มพร้อมกันนะคะ ทุกครั้งที่พี่ออกไปขายของเนี่ยพี่ตั้งใจทุกวันว่าพี่จะเอาเงินเนี้ยมาหล่อหลวงปู่แล้วก็ตั้งใจว่าจะทำให้ได้หนึ่งกิโลทองให้ได้ พี่ว่าพี่โชคดีที่พี่ได้รู้จักวัดแล้วก็พี่ได้ดู ดี เอ็ม ซี พี่ก็เลยรู้ว่าบุญเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตคนบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทุกอย่าง พี่อยากสำเร็จพี่ก็เลยต้องสร้างบุญเยอะๆพี่ก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีสำหรับพี่ไหมวันนี้พี่จะต้องทำบุญให้มากที่สุด เก็บเกี่ยวบุญให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะค่ะ